สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมหกเจ็ดนะครับขณะนี้อยู่ที่สนามบินภูเก็ตกำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพ วันนี้สนามบินภูเก็ตผู้โดยสารก็เยอะนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนิดหน่อย นะครับไม่รู้มันถ่ายได้หรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ไปถ่ายสถานที่สำคัญเราถ่ายภาพรวมๆคงไม่มีปัญหาอะไร จะมีเสียงแทรกตลอดนะครับเพราะว่าเขาจะประกาศ ประกาศเรียกขึ้นเครื่องบิน ครับ สนามบินฮะเงียบเออทุกทุกปกติ เขาบอกว่าปกติคนเยอะฟันนี่ครับวันนี้วันอาทิตย์เอ้ยมันวันที่หนึ่งก็เลย อาจจะผู้โดยสารน้อยลงนะ นะครับบรรยากาศนะครับเป็นภาพรวมๆคงไม่ได้ความเสียหายอย่างไรกับสนามบิน คือ ทนาย ได้มาตามเรื่องของคุณนางฟ้าก็อยากจะเพิ่มอีกนิดนึง พอดีเมื่อเช้าเนี่ยก็เห็นนางฟ้าเนี่ย ทำคลิปกล่าวขอโทษนะครับ ท่านพลตำรวจโท เรวัต กลิ่นเกษร แล้วก็ท่านพลตำรวจทีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้มแล้วก็คุณกำ กรรชัยกำเนิดพลอยด้วย ซึ่งคลิปอันนี้นะคลิปที่ทำมาที่ทนายเห็นเมื่อเช้าเนี่ย ทนายไม่ได้ข้องเกี่ยวในสิ่งที่คุณนางฟ้าไปพูดนะครับ เพียงแต่ว่า แนะนำแนะนำไปว่าถ้าถ้าทำ เพิ่มมาอีกนะ แล้วก็จะได้ให้ผู้การนะครับกับทุกท่านได้เห็นว่านางฟ้าเนี่ยมีความจริงใจที่จะขอโทษ แต่หลังจากที่ทนายไปดูคลิปของนางฟ้าที่ ทำแล้วปล่อยออกมานะครับปรากฏว่าก็ยังมีพวก ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจความเป็นมนุษย์ของคนนะ ทำไมแทนที่จะให้อภัยผู้หญิงตัวเล็กๆที่ไม่ได้มีความรู้อะไรแล้วก็ต้องไปใช้ชีวิตไปเจอ โชคชะตาที่อยู่ต่างประเทศนะครับ แต่คนเราอะไรมันดีทุกอย่างก็คงไม่ต้องไปเดินทางไปแสวงหา งานทำที่ต่างประเทศหรอก นะครับแต่ว่า ไม่เข้าใจนะแทนที่จะบอกเอออย่างนี้สมควรจะให้อภัยน้องเขาเออเป็นการผิดครั้งแรกนะแต่ไม่ไม่ครับ จะไปด่าไปซ้ำไปเติมแล้วก็ไปพูดโอ๊ยไป แล้วทำไม่คิดเป็นปากแจ๋วใช้อย่างนี้อย่างนั้นไปดูหมิ่นดูเกียรติท่าน ถูกครับ มันก็แค่ความผิดในการดูหมิ่นมันไม่ได้เรื่องร้ายแรงอะไรแต่ว่าจิตใจของ ของพวกคุณเนี่ยทำไมไม่คิดที่จะให้อภัยล่ะแล้วถ้าเกิด ครอบครัวของคุณ คนของคุณและตัวคุณเองไปกระทำความผิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วขอความเมตตาแต่ไม่มีใครให้ความเมตตาคุณน่ะและแถมมาซ้ำเติมเนี่ยพวกคุณจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง เฮ้ มันมันทำไมจิตใจความเป็นมนุษย์เนี่ยผมทนายไม่เข้าใจนะ ขนาดทนายลูกทนายเองที่ที่มาสองปีที่แล้วโดนเขาฟ้องเรื่องไม่เป็นเรื่องน่ะ สุดท้ายแล้วทางฝ่ายนู้นนะผิดหมดเลยนะครับทั้งฟ้องเท็จทั้งอะไรเท็จทุกอย่างเนี่ย ศาลไกล่เกลี่ยทนายก็ยังให้อภัยครับพอจบกันไป เขาขอโทษขอโพยแล้วอ่ากลายเป็นว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่อีก อ่าทำไปเพราะอยากจะเหมือนกันได้เงินได้ทองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมแล้วก็มาเจอของแข็งก็คือมาเจอทนายแต่ทนายก็ยังให้อภัยเขา ก็บอกลูกว่าให้จบจบกันไปเถอะ เดี๋ยวไปหากินอย่างอื่นดีกว่าไปทำมากิน อย่าไปฟ้องร้องกลับเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไม ทำไมคนเราเนี่ยมัน คิดในเชิงช่วยสงสารคนเขาไม่ไม่เป็นเลยครับ คนเขาเอ่อเขาอุตส่าห์ทำคลิปออกมาสองครั้งทนายก็ทำไปแล้วสองครั้ง นะสถานการณ์อะไรก็จะดีขึ้นเนี่ยแต่คุณไม่พูดอย่างเงี้ย แล้วเป็นคนของคุณเป็นพ่อแม่คุณนะถ้าเกิดหรือเป็นตัวคุณเองแล้วคนเข้ามาซ้ำเติมมาด่าทอมายุยงไม่ให้จบอย่างเงี้ย คุณจะคิดยังไง นี่นี่คือความเป็นมนุษย์ของ ของคนนะครับซึ่งทนายก็ไม่เข้าใจและพวกจิตจิตใจพวกนี้ทนายก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีความสุขไหม เพราะจิตใจเขามีแต่แบบ ให้ร้ายอิจฉาอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมเอออย่างนี้ควรคุณควรจะมีเมตตาบ้าง ไม่ใช่ว่าเขาทำเป็นกมลสันดานเมื่อไหร่ อายุเขาโอเคสี่สิบฝ่าเขาอาจจะอายุมากแล้วแต่เขาก็เป็นแค่ความผิดครั้งแรก คนเราอายุ สี่สิบฝ่าแล้วไม่เคยทำความผิดอะไรมาก่อนเนี่ยแล้วเข้าไปสู่โลกมายาโลก YouTube เนี่ยมันมีโอกาสนะครับมันมีโอกาสที่จะทำความผิดได้เยอะแยะ อย่างขนาดของทนายเนี่ย พูดแต่สิ่งที่ดีๆนะครับไม่เคยไปก้าวร้าวไม่เคยไปอะไรก็ยังมีคนมาประเภทปั่นประสาท อันนั้นไม่เป็นไรแต่เขาใช้คำพูดโอเคทนายก็ไม่ว่า นะครับไอ้แล้วหลายคนเนี่ยนะครับที่เอาทนายไปว่าในเชิงร้ายเนี่ย ทนายรู้ทนายก็ยังอ่ะปล่อยปล่อยไปเพราะมันเป็นโลกของ หลอกลวงอ่ะ YouTube เนี่ยมันเป็นเรื่องมันเป็นความไม่จริงอ่ะ นะครับมันเป็นบางครั้งนี่มันเกิดจากอารมณ์มันเกิดจาก การแบ่งพวก นะฮะการหลักการหลงผิด แต่ของของ สิ่งที่ นางฟ้าเขาทำไปเนี่ยโอเคทนายก็ตำหนิเขาแล้วก็เขาก็ยอมรับผิด แล้วก็ ขอเข้ามาลาโทษไปแล้วแทนที่จะเห็นจงเห็นใจเขาบ้างไม่ละฮะ ไปทำให้เขาท้อถอย แล้วถ้าเกิดเขาคิดสู้ขึ้นมาล่ะ คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเขาเกิดเป็นพวก ปากแจ๋วจริงๆอ่ะคิดว่าผู้ใหญ่จะทำอะไรเขาได้เหรอครับมันคดีอะไร ทนายไม่อยากจะพูดเขาไม่ได้เป็นฆาตกรปล้นฆ่า เขาแค่กระทำความผิดส่วนตัว เรื่องเล็กๆโทษไม่เกินสองปีขึ้นศาลรับสารภาพก็ปรับรอลงอาญาไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน นะครับเพราะนั้นรู้จักให้อภัยกันนะครับทนายอยากจะแนะนำให้มีอ่า เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ไม่ว่าฝ่ายเราฝ่ายเขาเนี่ยครับ จะทำอะไรก็ต้องคิดถึงหัวอกของคนอื่นบ้างไม่ใช่ใช้เอาความเกลียดชังส่วนตัว เข้ามาใส่ใน ในเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะครับจริงๆแล้วทนายเนี่ยตั้งใจจะมาทำไอ้เรื่องของ ที่ทนายพูดไปว่า มีพยานเห็น เกี่ยวกับ ใครเอาเด็กไป ซึ่งซึ่งทนายก็ยังพูดผิดไปหลายครั้งเลยนะที่บอกว่า มีพยานทั้งหมดสี่ใช่สี่คนนะยืนยันให้ทนาย แล้ว สองคนเนี่ยเห็นและอีกคนหนึ่งก็ อีกสองคนเห็นจะไม่ใช่ครับอีกคนหนึ่งเขาเห็นครับเท่ากับเห็นเนี่ยเป็นสามคนแต่ว่าไปให้การกับตำรวจสองคนแล้วก็ไม่ได้ให้การกับตำรวจคนหนึ่ง ก็เป็นสามที่เห็นนะครับว่าเด็กเด็กไปกับใคร แล้วก็คนสุดท้ายก็คือเขารู้เรื่องนะครับตานี่เขารู้เรื่อง แล้วเขาก็มาเล่าให้กับคนที่ต่างประเทศฟังแล้วก็มีการถ่ายทอดมาถึงทนาย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้หมดเรื่องของนางฟ้าก่อนครับเพราะเพราะมาดูคลิปที่นางฟ้าเขาโดนกระทำเนี่ยเรา คือสงสารเขาไม่ใช่สงสารเพราะนางฟ้าเขาไม่อยู่ฝ่ายเรานะครับสงสารว่าเขาเนี่ยอุตส่าห์แสดงแบบ ความบริสุทธิ์ใจนะครับเจตนาที่จะขอ อภัยอย่างแท้จริงเนี่ยแต่ทำไมนะครับทำไมคนที่ เข้ามาสู่โลก YouTube แล้วเนี่ยคุณน่าจะ มีจิตสำนึกที่ดีหน่อยนะครับแต่ทำไมกลายเป็นว่า ตัวเองก็ไม่ อาจจะอาจจะเลวร้ายกว่าพฤติการอาจจะเลวร้ายกว่านางฟ้า เพราะดูจากคอมเมนต์ดูจากอะไรเนี่ยโอ้ ไม่ต้องไปให้มัน นี่มันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ใช้คำพูดแบบเหมือนกับพวกไพ่สุดสุนเลยแสดงความรู้สึกตัวเองออกมา แล้วอย่าลืมนะครับตัวเองนะอยู่ในโลกของมารยานะครับโลกของ YouTube สักวันหนึ่งถ้าเกิดพลาดไปเนี่ยแล้วทุกคนเข้าไปลุมยำเนี่ยขออภัยแล้วกราบแล้วอะไรทุกคนไม่ให้อภัยเนี่ยตัวเองจะรู้สำนึกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันปีใหม่ก็ไม่อยากที่จะไปว่าใครมากนะครับ แต่ก็อดไม่ได้เพราะสงสารนางฟ้านะครับขอบคุณมากครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญนะครับคิดระหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ